สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องจูนไลน์ chanel นะคะ วันนี้ก็ เป็น ฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็น วันพระนะคะ ก็เอา ข้าว ไม่ใช่ข้าวสิ เอาปลาทูนะคะ แล้วก็ อาหารเม็ดนะคะ มาให้รกแมวนะคะวันนี้ มาบูชานะคะ ส่วนจูนนะคะก็มี รกแมวอยู่สี่อันนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกเป็นอันหรือเรียกเป็นอะไรนะคะ ก็ ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ที่ ได้รกแมวมานี่ไม่ได้ไปบูชาที่ไหนนะคะ ก็ได้รกมาจากแม่แมวที่เลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าน้องให้นะคะ น้องให้ตอนคลอด การ เลี้ยงก็ การบูชานะคะ ก็ ยังไงล่ะ ไม่จำเป็นต้องสองอย่างก็ได้นะคะ ก็เอาแค่ปลาทูก็ได้นะคะ มันก็การเลี้ยงก็จะมีอยู่ ปลาทู ปลาทูอาหารเม็ด อาหารเปียก หรือไม่ก็ขนมแมวเลียนะคะ แล้วก็นม นม น้ำเปล่า นมก็จะเป็นพวก นมแพะนะคะ ถ้าเป็นนมอย่างอื่นน้องแมวกินไม่ได้นะคะ ถ้าเลี้ยง น้องแมวกินไม่ได้นะคะ นมให้เป็นนมแพะนะคะ ถ้าจะ ให้กินหรือว่าเลี้ยงนะคะ ให้เป็นนมแพะ นมอย่างอื่นน้องแมว อย่างเช่น เอ่อ ยกตัวอย่างนมวัวน้องแมวจะกินไม่ได้นะคะ จะทำให้ อาจจะแบบน้องแมวไม่สบายได้ หรือไม่ก็ บางตัวน้องแมวอาจจะท้อง ท้องเสียนะคะ เอาพูดแบบภาษาบ้านเราอะเนาะ ท้องอาจจะไม่ดีนะคะ ถ้าให้กินนะคะ แต่นมแพะนี่คือดีสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร น้องกินได้หมด แต่ขอให้เป็น นมแพะนะคะ ส่วนตัวที่ออกใหม่สามตัวก็ตอนนี้เดินได้แล้วนะคะ แต่ว่า ไม่ได้อัปเดตให้ดูนะคะ เพราะว่าเพิ่งว่างนะคะ เพราะว่าขายของด้วยนะคะ ขายของแล้วก็เพิ่ง จัดงานจัดงานบุญร้อยวันพ่อไปนะคะ ก็เลย ไม่ได้มาถ่ายไม่ได้อะไรคลิปเลยนะคะ ส่วนอ่า ส่วน เราได้รกแมวมาแล้ว เอ่อถึงจะไปบูชามานะคะ แต่ว่า เราจะเอาเข้าบ้านเนาะ เราก็ ต้อง จุดธูปขอเจ้าที่นะคะ เชิญให้รกแมวเข้าบ้าน เปิดทางให้รกแมวเข้าบ้านนะคะ ก็ ธูปก็สิบหกดอกนะคะ ธูปสิบหกดอก เชิญ จุด จุดให้ให้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เปิดทางให้รกแมวเข้าบ้านนะคะ อันนี้ก่อนที่จะมาบูชาที่บ้านนะคะ อันนี้จูนก็ทำแล้วเรียบร้อยนะคะ บูชา ไม่สิ เปิดทางแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้รกแมวเขาเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ วันแรกที่ จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางเข้า แล้วก็ พอ พอเปิดทางแล้ว แล้วก็บูชาวันนั้นก็ ดีนะคะ พอบูชา พอบูชาแล้วคือดีขึ้นนะคะ ตอนยังไม่บูชายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอบูชา มันก็ มันก็ดีนะ แต่ว่ามันก็ แล้วแต่ความเชื่อของคนนะคะ แต่ว่า ของจูนคือ มัน มันประสบความสำเร็จน่ะ ค่ะ แต่มันก็แล้วแต่คนและแล้วแต่ความเชื่อนะเนาะ แต่จูนเชื่ออย่างนี้ก็นั่นแหละเนาะ มันก็แล้วแต่คนน่ะ ก็ แล้วทีนี้ถ้าจุดธูปบูชาก็ ห้าดอกนะคะ จุดธูปบูชาห้าดอก เปิดทางสิบ สิบหกดอก บูชาห้าดอกนะคะ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ก็อย่างที่บอก อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราจะบูชาเราก็เอาแค่ปลาทูก็ได้นะคะ ปลาทู ปลาทูก็ได้ อาหารเม็ดก็ได้ อาหารแมวเลีย แล้วก็อะไรอีกอะ ขนมแมวเลียก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำกับนม อย่าขาดนะคะ เพราะว่า น้องแมว สังเกตน้องแมวหรือไม่ก็รกแมวนะคะ เขาก็ ต้องกินข้าวเหมือนเราเนาะ กินข้าวกินอะไรเหมือนเราก็ต้องกินน้ำใช่ไหม เออ นั่นแหละค่ะ โอเค หรือไม่ก็ถ้าเราไม่อยากเอาปลาทูเป็นตัวแบบนี้เราก็ เอาข้าวกับปลาทูคนปนกันนะคะ ให้น้องแมวกินก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ขอให้เป็นปลาทูเป็นอาหารแบบของแมวนะคะ เดี๋ยว ขอบูชาก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นตอนนี้ก็ มาอธิบายมาถ่ายให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาบูชานะคะ ธูปห้าดอกนะคะ แป๊บหนึ่ง รกแมวเขาจะช่วยในด้าน ในด้านการเงิน การค้าขายเงินทองนะคะ เขาจะช่วยเรื่องนี้นะคะ ก็ช่วยหลายเรื่องแหละ แต่ว่า อยู่ที่ว่า บางคนขอเรื่องไหนจะได้เรื่องไหนนะคะ มันก็แล้วแต่นะคะ ก็ถ้าจะขอหวยก็ขอได้นะคะ แต่ว่ามันก็ แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แล้วแต่คนจะเชื่อจะเห็นจะอะไรนะคะ แล้วแต่มันก็อยู่ที่โชคชะตาของเราด้วยนะคะ ท่องคาถาบูชานะคะ ก็ ตั้งนะโม ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็ด้วยคาถา แล้วก็ท่องคาถา รกแมวนะคะเก้าจบนะคะ เดี๋ยวคาถานะคะจะท่องให้ดูเนาะ คาถาก็ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ด้วยคาถาเดี๋ยว มะอะอุ มานิมามา มาซื้อของเรา มารักเรา มาหาเรา มาสิมา อันนี้นะคะเก้าจบนะคะ พอเราท่องเสร็จแล้วก็ขอพร แต่ว่าคาถา มันมันแล้วแต่เขาจะท่องเนาะ เดี๋ยวขอบูชาก่อนนะคะ สักครู่นะคะ จุดไม่ค่อยติดนะคะ เพราะว่าลม เดี๋ยวมาท่องคาถาเลยเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ มานิมามา มาซื้อของเรา มารักเรา มาหาเรา มาสิมา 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 บูชาเราบูชาได้ทุกวันพระหรือไม่ก็วันพุธหรือไม่ก็ประจำวันเกิดนะคะ พอเราท่องเสร็จเราก็ปักธูปเนาะแล้วก็ขอพรนะคะ ขอพรเราอยากได้อยากประสบความสำเร็จด้านไหนทางไหนเราจะทำอะไรเราก็ขอพรเขานะคะโอเคเราก็ขอพรเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมดูกันด้วย ดูให้จบด้วยนะคะ